ดี๋ยวป้าจะอธิบายข้อ ยี่สิบหก ข้อนี้ต้องตั้งใจฟังอย่างมาก เพราะว่าค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่งมาดูนี่เลยจะได้เร็ว มีพี่น้อง ห้า คน
อืม
อดีน A B C D E เข้าใจไหม
อืม
แล้วก็กำหนดให้ข้อ หนึ่ง อายุของแต่ละคนเป็นไง
ต่างกัน
ใครเป็นพี่คนโต
แอนนา
แอนนาก็คือ C ถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
C เนี่ยมากที่สุดถูกไหม
อืม
ปาให้ C มากกว่าอื่นๆ ข้อมูลที่ได้ตอนนี้คือเป็นอย่างนี้ถูกไหม
อืม
C ตอนนี้ C มากกว่าทุกอันนะ ต่อไป อลิส อลิสคืออะไร D
อืม
ถูกไหมเป็นน้องของอดีน
ถูก
ก็แสดงว่าอลิสน้อยกว่าอดีนถูกไหม D น้อยกว่า
อืม
A ถูกไหม ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปะปาได้ตอนนี้คือ
อืม
C มากที่สุดอยู่แล้วถูกไหม
อืม
เข้าใจไหม แล้วก็ A A มากกว่าไล่มาถูกไหม แต่แต่แต่ต้องน้อยกว่า C ถูกไหม เพราะ C มากสุดถูกไหม
อืม
แล้วก็ตามมาด้วย D ถูกไหม
อืม
เข้าใจไหมนี่ตรงนี้ยังเข้าใจอยู่ไหม
อืม เข้าใจ
อ่ะ ต่อไปเขาบอกว่าอลัน อลันก็คือ B มีอายุมากกว่าอันวา ก็คืออยู่ สอง ปี แสดงว่า B ลบด้วย E E ก็คืออันวา เข้าใจไหม
อืม
เท่ากับ สอง เข้าใจไหม
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ
แสดงว่าแล้วตรงนี้จะบอกอะไร ตรงนี้ก็แบบบอกว่า B มากกว่า E ด้วยถูกไหม
อืม
แต่ B มากกว่า E เนี่ยเอาไปใส่ข้างบนได้ไหม ยังไม่ได้ เพราะยังไม่รู้ตำแหน่งถูกไหม
อืม
รู้แค่ว่า B มากกว่า E ใช่ไหมเอาทดเอาไว้ก่อน
อืม
อดีนมีอายุน้อยกว่าอันวาอยู่ สาม ปี มันต้องกลับกันนะ อดีนเนี่ยคือ A จิโน่เห็นไหม
อืม
น้อยกว่าอันวา ถ้าจิโน่เอา A ไปลบด้วย E มันจะติดลบถูกไหม
อืม
ปาก็ต้องกลับกัน ก็คือเอาอันวาก็คือ E ตั้งถูกไหม คนมากกว่าตั้งถูกไหม
อืม
ไม่ไม่อมลูก ลบด้วยคนน้อยกว่าถูกไหม ก็คือ A เท่ากับ สาม ถูกไหม
อืม
แล้วก็เป็นตัวบอกด้วยว่า E ต้องเป็นยังไง มากกว่า
A
มากกว่าอะไรฮะ
E ต้องมากกว่า A
เข้าใจไหม ตรงนี้ซับซ้อนนะ เดี๋ยวป้าจะให้ทำเองนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ จิโน่
ก็ทำไปด้วยกัน
จิโน่ดูตรงนี้นะ แสดงว่า C มากสุดถูกไหม
หก
ถูกไหม แล้วก็ E มากกว่า A แสดงว่า E ต้องมาแทรกอยู่ตรงนี้ถูกไหม E ต้องมาแทรกอยู่ตรงนี้ถูกไหม
อืม อืม
E ต้องมากกว่า A เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เป็น C E A D ถูกไหม แต่ B จิโน่ดูบรรทัดนี้ B มันมากกว่า E อีกทีถูกไหม
อืม
แสดงว่า B มันก็ต้องมาแทรกอยู่ตรงนี้ถูกไหม
อืม
เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นจิโน่ก็จะได้แล้วเรียงได้แล้วว่าต้องเป็น C B E A D เข้าใจไหม
อืม
ตรงนี้จิโน่จะต้องเรียงได้จากบรรทัดนี้เข้าใจไหม
อืม
คราวนี้เขาบอกว่าแต่แล้วผลห่างของตรงเนี้ย B กับ E เนี่ย ก็คือตัวนี้ถูกไหม B กับ E ลบกันได้เท่าไหร่
ยกกันด้วยสอง
แล้ว E กับ A ลบกันได้เท่าไหร่
สาม
เข้าใจไหม
อืม
แสดงว่าตรงนี้ลบกันได้สอง ตรงนี้ลบกันได้สาม ตรงนี้ห่างกันสอง ตรงนี้ห่างกันสาม เข้าใจไหม
อืม
แล้วเขาบอกอะไรบรรทัดนี้เขาบอกผลรวมของอดีนก็คือ A อลันก็คือ B
บวก B บวก E
บวกแล้วก็ E เท่ากับเท่าไหร่ห้าสิบ
อืม
แล้วจิโน่ลองมาดูตรงนี้ B บวก E บวก A ก็คือสามตัวนี้รวมกันได้เท่าไหร่
ห้าสิบ
เข้าใจไหม
อืม
สามตัวนี้เรียงกันได้ห้าสิบแล้วรู้ช่องห่างว่าตรงนี้คือสองตรงนี้คือสามถูกไหม
อืม
วิธีที่จะหาว่าแต่ละคนคือเท่าไหร่จิโน่รู้ไหมว่าหาไง จิโน่ห้าสิบมันมีกี่คน
มันมีห้าคน
ไม่ไม่ห้าสิบเนี่ยคือรวมกันกี่คน
สามคน
สามคนเพราะฉะนั้นอ่ะยังไม่รู้อะไรเลยหารสามไปก่อน ห้าสิบหารสามได้เท่าไหร่รู้ไหม
อืม
เอาลองหารดูห้าสิบหาร
สิบห้าเศษห้า
no สิบห้าเศษห้าได้ยังไงเหรอห้าสิบหารห้าสิบหารสามเอา
เอาสาม ห้าสิบ
หารไหมจะเรากระดาษทดไหม ห้าสิบหารสามได้เท่าไหร่
เศษสองสิบหกเศษสอง
สิบหกกว่าถูกไหม
อืม
สิบหกกว่าเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนตรงกลางเนี่ยจิโน่ดูนะแสดงว่าคนตรงกลางเนี่ยถ้าให้เดาอ่ะถ้าให้เดาก็คือไม่สิบหกก็สิบเจ็ดถูกไหมเพราะมันสิบหกกว่าถูกไหม
อืม
แต่ถ้าจิโน่ใส่สิบ สิบหกจิโน่จะแทนค่าไม่ได้
อืม
เพราะถ้าจิโน่ใส่สิบเจ็ดเนี่ยถ้าจิโน่ใส่ตรงนี้สิบเจ็ดตรงนี้ห่างสองตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่สิบเท่าไหร่
สิบ
มากกว่าอีกสองอ่ะเข้าใจไหม
อืม
เป็นเท่าไหร่
มากกว่าอยู่สองเท่าสิบเก้า
อ่าแล้วตรงนี้น้อยกว่าอีกสามเป็นเท่าไหร่
สี่
พอเอามารวมกันสิบเจ็ดบวกสิบอ่าสิบเก้าบวกสิบเจ็ดบวกสิบสี่ได้เป็นเท่าไหร่
ได้เป็น ได้เป็นห้าสิบ
อ่าเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยถ้าแทนค่าอย่างนี้ถูกก็คือถูกเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นซีโน่รู้แล้วว่า
อื
B เท่ากับเท่าไหร่
ม B เท่ากับสิบสี่เออสิบเก้าสิบเก้า
no E
สิบเจ็ด
A
สิบสี่
แล้วก็เขาบอกว่า คนที่โตสุดเนี่ยก็คือ C เนี่ยห่างกับคนน้อยสุดก็คือ D เนี่ยอย่างน้อยที่สุดกี่ปีโดยที่แต่ละคนอายุต่างกันถ้าจิโน่จะให้ห่างกันน้อยที่สุดก็แสดงว่าอันนี้ก็ต้องมากกว่านี้อีกปีเดียวถูกไหม
อืม
อันนี้ก็น้อยกว่านี้อีกปีเดียวถูกไหมมันจะได้ห่างกันน้อยที่สุดเข้าใจไหม
อืม
ถ้าห่างกันมากกว่านี้ได้ไหมได้แต่มันจะมากกว่านี้ก็อย่างเช่นยี่สิบเอ็ดกับสิบสองมันก็ห่างกันมากกว่าเดิมถูกไหม
อืม
ห่างกันน้อยสุดก็คือยี่สิบกับสิบสามถูกไหมแล้วห่างกันกี่ปียี่สิบกับสิบสาม
มันก็จะ
เข้าใจไหมข้อนี้เลยตอบเจ็ด
เออไม่
ตรงไหนไม่เข้าใจ จะอธิบายเพิ่ม
เออเข้าใจ
เดี๋ยวจะให้ทำเองนะ โอเคไหม
อืม
โอเคไหม
โอเคดูท่าห้าคนสุดท้ายจะยากกว่าที่
อ่ะ เดี๋ยวจะอันนี้จะให้ทำแค่สองข้อแล้วจะให้ทำเองโอเคไหม เพราะว่ามันค่อนข้างยากเดี๋ยวจะอธิบายทีละสองเอาสองข้อก่อน เพราะว่าถ้าข้อเดียวเดี๋ยวมันจะจำได้มันจะง่ายเกิน <laughs> เอาข้อยี่สิบเจ็ดข้อยี่สิบเจ็ด
แป๊บนึงนะ
ข้อนี้ง่ายข้อนี้ง่าย
เปล่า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 
อ่า อ่ะดูข้อนี้ข้อนี้ง่าย
อ๋อ
จริงๆอ่ะคะแนนมันเท่ากันเนี่ย ถ้าคนไปติดข้อยี่สิบหกแล้วไม่ยอมทำข้อยี่สิบเจ็ดเนี่ยพลาดเลยนะ เพราะข้อยี่สิบเจ็ดง่ายมากจีโน่ลองดู เขาบอกว่าเลขโดด A เนี่ยตรงเนี้ยกับเลขโดด B เนี่ยตรงเนี้ยมีทั้งหมดกี่คู่ที่ทำให้สัญลักษณ์ต่อไปนี้เป็นจริงจีโน่ลองไล่ดูนะสองหลักมันเท่ากันใช่ไหมสองแล้วตรงนี้เจ็ดใช่ไหมเจ็ดก็คือตรงนี้เป็น A ถูกไหมลูก
อืม
ห้าตรงนี้ก็เป็นห้าตรงนี้เป็นเก้าตรงนี้เป็นเก้าตรงนี้เป็นสามตรงนี้เป็นสามถูกไหม
อืม อืม
ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นหกตรงนี้เป็น B ถูกไหม
อืม
ศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งถูกไหม
อืมหนึ่งสี่ไม่ใช่หนึ่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นอ่ะ อ่าหนึ่งสี่กับหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ A มันจะเป็นไปได้ที่มันทำให้ฝั่งนี้มากกว่าได้อะอย่างน้อยที่สุดมันก็ต้องเริ่มจากเจ็ดถูกไหม
อืม
เข้าใจไหม
อืม
เจ็ดแล้วพอเจ็ดแล้วเนี่ย ถ้าตรงนี้เป็นเจ็ดปุ๊บแต่ตรงเนี้ยข้างหลังอ่ะมันน้อยกว่าจีโน่เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องเป็นเจ็ดถูกไหมเพราะว่าตรงนี้เป็นหกถูกไหม
ต้องเจ็ด อืม
มันก็ต้องเป็นเจ็ดกับเจ็ดถูกไหมแล้วก็เจ็ดกับแปดเจ็ดกับเก้าถูกไหม
เจ็ดกับแปดเจ็ดสิบเก้า
อันนี้ได้สามจำนวนต่อไปก็เป็นแปดถูกไหม
แปด แปดศูนย์
แต่แปดก็คือได้ตั้งแต่ศูนย์ แปดกับหนึ่ง แปดกับสองไปถึงแปดกับเก้าถูกไหมจะได้อีกสิบจำนวนถูกไหม
อืม
แล้วก็เก้ากับศูนย์ถึงเก้ากับเก้าเป็นอีกเท่าไหร่
สิบจำนวน
รวมทั้งหมดกลายเป็น
ยี่สิบสาม
ข้อนี้ง่ายไหม
ง่าย
อ่ะโอเคต่อไปดูข้อถัดไป
เอ้าในบอทำแค่สองข้อ
เอาสามข้อแล้วกัน
แค่ข้อยี่สิบหกแค่นี้ก็จำไม่ได้แล้ว
นั่นแหละไม่อยากให้จำไงเลยพยายามทำหลายๆข้อเพราะว่าไม่อยากให้จำไม่ได้โอเคดูข้อนี้ข้อนี้ไม่ยากข้อนี้ก็ยากพอสมควรข้อนี้ยากพอสมควรนะฟังให้ดี
ก็นั่นแหละ
แต่ไม่ยากมาก แต่ก็ยากพอสมควรแต่ก็ไม่ยากมาก เขาบอกว่าถังสองใบ ถังสองใบถังเปล่าสองใบมีความจุเท่ากันถัง A กับถัง B เข้าใจไหมลูก
อืม
ถัง A เนี่ยมีน้ำไหลเข้าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรต่อวินาที
อืม
แปลว่าหนึ่งวินาทีไหลเข้าไปกี่มิลลิลิตร
หนึ่งวินาที
ไหลเข้าไปเท่าไหร่ในถัง A
ร้อยยี่สิบ
เข้าใจไหม
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรต่อวินาทีก็คือหนึ่งวินาทีไหลเข้าไปเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ถัง B ไหลเข้าไปเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรต่อวินาทีแสดงว่าหนึ่งวินาทีไหลเข้าไปเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ถังไหนไหลเร็วกว่ากัน
ถังบี
ถูกต้องถังไหนจะเต็มก่อนกันเพราะว่าขนาดถังเท่ากัน
ถังไหน เอ
ผิด ถังไหนไหลเข้ามากกว่ากัน
ไหลเข้า
อ่าต่อเวลาเนี่ยถังไหนไหลเร็วกว่ากัน
บี
เพราะฉะนั้นถังไหนจะเต็มเร็วกว่ากัน
บี
ถูก <coughs> แล้วเขาบอกว่าในขณะที่ถังเต็มเนี่ยถังใบแรกเนี่ย เต็มช้ากว่าอยู่เท่าไหร่
สิบห้าวิ
เข้าใจไหม
อืม
เออคราวนี้เขาถามว่าแต่ละใบเนี่ยมีความจุเท่าไหร่แต่ละใบก็คือจำนวนความจุมันก็เท่ากันนะเพราะสองถังนี้มันเท่ากันถูกไหม
อืม
ดูวิธีคิดนะ แสดงว่าตอนที่ถัง A ถัง B เต็มเนี่ย ถัง A เหลืออยู่เนี่ยช่องที่ป๊าป๊าเขียนเนี่ยเหลืออยู่กี่วิ
ร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่ไม่อยู่
สิบห้าวิ
สิบห้าวิถูกไหม เข้าใจไหมโจทย์บอกมาถูกไหม
อืม
สิบห้าวิ สิบห้าวิเท่ากับกี่มิลลิลิตร ก็คือสิบห้าวิถังนี้ใส่เข้ามาได้เท่าไหร่ร้อยยี่สิบมิลลิลิตรต่ออะไร
วินาที
เพราะฉะนั้นสิบห้าวิจะได้กี่มิลลิลิตรจีโน่ก็เอาสิบห้ามาคูณกับเท่าไหร่
สิบห้ามาคูณกับยี่ร้อยยี่สิบ
เข้าใจไหมสิบห้าคูณกับร้อยยี่สิบจะได้เป็นหนึ่งพันแปดร้อยมิลลิลิตรแสดงว่าไอ้ช่วงที่เติมเข้ามาเพิ่มเนี่ยคือกี่มิลลิลิตร
อืม อืมพันแปด
พันแปดร้อยมิลลิลิตร หรือหนึ่งกี่ลิตรหนึ่งพันแปดร้อยมิลลิลิตรคือกี่ลิตร
หนึ่งลิตร
กับอีกแปดร้อยมิล
แปดร้อย
เข้าใจไหมอ่ะต่อไปมาดูนะ ว่าวิธีคิดคืออะไรนะ
อืม
แสดงว่าปริมาตรในถังเนี่ยจิโน่ดูนะ ปริมาตรในถัง B เนี่ย
อืม
ก็คือก็คือความเร็วที่มันไหลได้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรต่อวินาทีถูกไหม
อืม
ถ้าป๊าป๊ากำหนดให้เวลาที่มันเติมจนเต็มเนี่ยคือ t ถูกไหม ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบคูณกับ t ถูกไหม ก็คือขนาดขนาดมิลลิลิตรที่มันเต็มตรงเนี้ยถูกไหม
อืม
เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือความเร็วตรงเนี้ยคูณกับ t เวลาที่มันเติมเนี่ยที่เท่ากันแต่มันเติมได้ยังไม่เต็มถูกไหม
อืม
เข้าใจไหม ถูกไหม
อืม
บวกกับช่องว่างตรงนี้ที่มันต้องเติมต่ออีกสิบห้าวิคืออีกกี่มิลลิลิตร
พันแปด
เข้าใจไหมจิโน่แก้หาสมการยังไง แสดงว่าสองฝั่งถังสองใบนี้มีขนาดเท่าไหร่ เท่ากันไหม ถังสองใบโจทย์มันบอกว่ามีขนาดเท่ากันใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบ t เลยเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ t บวกด้วยหนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อยที่อยู่ตรงนี้ เข้าใจไหม
อืม
วิธีแก้ก็คืออันนี้ร้อยห้าสิบนี้ร้อยยี่สิบเอา t ย้ายไปรวมกันจากร้อยห้าสิบอันนี้บวกร้อยยี่สิบลบย้ายไปเหลือเป็นลบเป็นเท่าไหร่
สามสิบ
เข้าใจไหมร้อยห้าสิบ
อืม
t ลบด้วยร้อยยี่สิบ t เท่ากับ
สามสิบ
สามสิบ t แล้วก็เหลือฝั่งนี้เหลือค่าคงที่คือ
พันแปด
แล้วก็ t เดียวเท่ากับ
หกสิบ
หกสิบหน่วยเป็นเวเวลาคือหกสิบอะไร
วิ second
หกสิบวินาทีถูกไหม
วิ
แต่เขาถามว่าจุกี่ลิตร แสดงว่าเวลาในการเติมจนเต็มเนี่ยถัง B เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
หกสิบ
หกสิบวิ หกสิบวิจุได้กี่มิลลิลิตร ก็คือเอาหกสิบมาคูณกับ
ร้อยห้าสิบ
หกสิบคูณกับร้อยห้าสิบได้เป็น เก้าพัน หน่วยเป็น
เก้า
มิลลิเพราะฉะนั้นเลยกี่ลิตร
มิลลิลิตร กลายเป็นเก้าลิตร
เข้าใจไหม อาจจะยังไม่เข้าใจตอนนี้ ต้องลองทำเอง ต้องลองทำเอง ถ้าไม่เข้าใจก็ลองดูใหม่ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกรอบ